สวัสดีครับ การป้องกันตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์จากอัคคีภัยในเบื้องต้นนั้น เราสามารถนำมาปฏิบัติเป็นพื้นฐานได้ มีอยู่ 7 ประการด้วยกันคือ ควรติดตั้งถังดับเพลิงในตัวอาคาร หากอาคารมีความสูง 3 ชั้นขึ้นไป ควรจะมีชั้นละ 1 เครื่องครับ สำหรับเครื่องดักจับควัน จะใช้หลักการติดตั้งแบบเดียวกับถังดับเพลิง แต่จุดที่นำไปติดตั้งควรไว้ใกล้บริเวณห้องนอน ทุกอาคารตึกแถวจะต้องมีทางออกเพื่อหนีไฟไว้อย่างน้อย2ทาง ทั้งที่เป็นบันไดหลักและบันไดหนีไฟ รวมทั้งหน้าต่างและระเบียง เพื่อว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้ ก็จะสามารถหนีออกทางใดทางหนึ่งได้ครับ ที่สำคัญคือ ห้ามนำสิ่งของมาวางกีดขวางทางหนีไฟโดยเด็ดขาดครับ อีกทั้งไม่ควรสะสมน้ำมันเชื้อเพลิง หรือวัตถุไวไฟไว้ในอาคาร โดยไม่มีระบบป้องกันภัยที่ดีพอ อาคารที่มีลูกกรงเหล็กดัดต้องเปิดได้จากด้านใน ถ้าใส่กุญแจก็ต้องเก็บลูกกุญแจไว้ในจุดที่นำมาใช้ได้ง่าย ไม่ควรนำสิ่งของที่มีน้ำหนักมากเกินไปมาเก็บไว้ชั้นบนของอาคาร ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้ตึกทรุดและพังถล่มลงมาได้ครับ ทั้ง 7 ประการนี้คือแนวทางป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้น ที่ผู้อยู่อาศัยในตึกแถวควรปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน สวัสดีครับ